ค่ะ โชว์เดี่ยวน่าจะเป็นการโชว์เดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกทีมหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เซตเวทีก่อนนะคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าอุปกรณ์เยอะเลยนะฮะ อ่ะคุณโสครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันก่อนนะฮะพอจบ
ค่ะ
อีกสองชุดการแสดงนะครับเราจะมีการเล่นเกมบนเวทีนิดนึงนะครับเพื่อรอให้กรรมการ
ใช่แล้วค่ะ รอกรรมการรวบรวมคะแนน
นะครับ ของน้องอันปัน โอ้ย
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซเป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่มีชื่อเสียงมานานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี และได้รับการยอมรับจากผู้ชมทั่วโลก
You want all my love and my devotion. You want my loving soul right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You got one night only, one night only, that's all I have to say. One night only, let's not pretend to care. One night only, one night only, come on, baby, come on. One night only, Only have to die. One night only,
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
one night only.
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยธงชาติและเพลงชาติไทยธงชาติและเพลงชาติไทยธงชาติและเพลงชาติไทยเพลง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 ไทย
อันดินแดนแสนงดงามที่ถามถึง ซุ้มเจ้าจากซาบซึ้งในเมืองฉัน ประเพณีสีบึงกาฬมีนานวัน โลกโจดจันป่านเมืองเพชรประเทศไทยเชิญชมกับเพลงอีสานค่ะ คนนี้ยังบ่เป็นตะซองกระดอกรูปบ่หล่อแต่ว่าพี่เราใจป้าผัวสบอแล้วมาอยู่กับอายผู้บ่เราใจป้าสบอป้าสบอ ยังยิ้มและนวดตีงึกงึก เห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตีห้า ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ไสมาขันเป็นพ่อผมหน้าแล้วเสร็จหนูแท้ๆคำบอกคำจาก็หวานหูหวานปากบ่มีแนวยากน้องอยากได้หยัง หัวใจยังขึ้นก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละอุกละอังหัวใจแท้น้อง แค่ละขึ้นไปขึ้นไป ยิ้มยิ้มและนวดตีงึกงึก เห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตีห้า ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ไสมาขันแม่นพ่อคมหน้าและเสร็จหนูแท้ๆคำว่าคำจาก็หวานหูหวานปากบ่มีแนวอยากน้องอยากได้หยัง หัวใจยังขึ้นก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละอุกละอังหัวใจแท้น้อ พวกข้าจะมาบ่เป็นจังสีหัวใจสตรีหัวใจภรรยา บัดผู้อื่นเข้ามาเอาใจแท้ละขึ้นไปขึ้นมาแล้วป่าผัวสบอ ป่าสบอป่าสบอ คนนี้ยังมาเป็นตาสังกะดอรูปบ่หล่อแต่ว่าที่เราใจ ป่าผัวสบอแล้วไม่อยู่กับอายก็บ่เราใจป่าสบอป่าสบอ ป่าสบอป่าสบอ ป่าผัวสบอ
Ladies and gentlemen, welcome to Thailand!
ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือทำให้กระเทยไทยนอนตายตาหลับนะคะ ขอบคุณค่ะ ปรบมืออย่างเดียวพอค่ะรองเท้าแตะไม่ต้องนะคะ ที่บ้านมีแล้ว ค่ะ
โอเค ผมเหมือนกับที่เราพี่น้องกับเชิญกรรมการครับ
อยู่แล้วในตัวนะครับ แต่ถ้าว่าถ้ามีโอกาสได้ไปอยู่เวทีใหญ่เนี่ยก็เราฝึกฝนมากยิ่งขึ้นก็ดังระดับประเทศได้ครับ
โอ้โหครับจริงๆท่านท่านบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
อาเชิญอีกสิท่าน
ผู้ชม ที่อยู่รอบข้างก็บอกว่าน่ารักดีนะครับดูเหมือนตุ๊กตาจริง
สวยด้วยค่ะ
<laughs> ยังไงก็แล้วแต่นะครับการการโชว์ลักษณะนี้ โชว์เดี่ยวเนี่ยจะเสียเปรียบนิดหนึ่งก็คือต้องมีพวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆพร้อมกว่านี้จะทำให้โชว์ตัวนี้น่าสนใจแล้วก็น่ารักขึ้นกว่านี้ครับ
ดิฉันจังเลยสงสัยกลัวดิฉันไปสิงนะคะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆน้องเขาบอกว่าคุณพี่ขอหนูโหนสลิงหน่อยได้ไหม